สวัสดีครับ ผมฟอร์ด เจ้าบ่าวของตูนครับ
สวัสดีค่ะการ์ตูนค่ะ เจ้าสาวของฟอร์ดค่ะ
รู้จักกันได้ยังไงเหรอครับ ก็จริงๆเราเรียนที่เดียวกัน เราเรียนที่พระจอมเกล้าธนบุรี คณะวิศวกรรมไฟฟ้านะครับ แต่ว่าตอนเรียนก็แค่อารมณ์เหมือนรู้จักหน้ารู้จักชื่ออย่างเงี้ยไม่ได้สนิทอะไรกัน เพราะว่าห่างกันคนละชั้นปีห่างกันปีหนึ่งใช่
ไม่เคยคุยกันเลยด้วย
ก็คือตอนนั้นก็แค่รู้จักกันเลยไม่ได้สนิทอะไรกันมากมายครับ เราจีบกันได้ยังไงเหรอ
ฉันไม่ได้เป็นคนจีบ
อ้าว
เอาจริงๆฟอร์ดเป็นคนจีบ แต่ว่าตูนแค่เป็นคนทักไปก่อน งงไหม
ก็ใช่คือตอนนั้น เราไปทำงานที่อเมริกาแล้วก็กลับมานะครับ พอกลับมาก็ไปที่เซ็นทรัลแถวบ้าน เขามีงานเหมือนสัตว์เลี้ยงอะไรพวกเนี้ยเราไปเจอเต่าอ้วนๆตัวหนึ่งมันน่ารักเราก็ถ่ายลง story แล้วเขาก็เลยทักมาหลังจากนั้นก็คุยกันไม่หยุดจนถึงทุกวันเนี่ย
ยังคุยกันไม่จบเลยนะ
ใช่ เราชอบอะไรในตัวของอีกฝ่ายเธอกันแล้วกัน
จริงๆฟอร์ดเป็นคนน่ารัก ฟอร์ดเอาใจใส่ ชอบดูแล ชอบ take care ใส่ spoil แล้วก็ ชอบที่ฟอร์ด คิดถึงคำว่าเรามากกว่าจะเป็นใครคนใดคนหนึ่ง เขาจะมองถึงคำว่าเรามาก่อนเสมอ จริงๆเธอก็เป็น type ของฉันเหมือนกันนะ ฉันชอบคนเรียนเก่ง ชอบคนเก่งกว่า ชอบคนกวนๆแบบคุยเล่นได้กวนตีนได้ ไม่เอาคนกินเหล้า ไม่เอาคนสูบบุหรี่ ไม่เอาคนติดเกม
ส่วนของผมก็อันดับแรกเลยก็คือเขาน่ารัก นะน่ารักกวนๆ แต่ว่าในความน่ารักกวนๆเนี่ยจริงเขาเป็นคนมีวุฒิภาวะมีความเป็นผู้ใหญ่เขาจะไม่ค่อยขี้งอนไม่ค่อยขี้หงุดหงิดอะไรที่มันไม่ค่อยมีเหตุผลนะทำให้เรา พอเราคุยกันแล้วมันรู้สึกไม่เหนื่อยทุกอย่างเราทำอะไรกันมันก็เหมือนช่วยส่งเสริมกันเหมือนพร้อมกับที่จะสร้างครอบครัวกันมากกว่าเนี่ยเราก็เลยชอบ เราคล้ายกันยังไงเหรอผมว่าเราอะ รสนิยมความชอบในเรื่องต่างๆคล้ายกันมากๆจะเสื้อผ้าการแต่งตัวอาหารการกินการไปเที่ยว แทบจะเหมือนกันเลย การจัดลำดับการให้ความสำคัญกับเรื่องต่างๆเราค่อนข้างคล้ายกัน ทำอะไรทำแทนกันได้เลยอ่ะ
เหมือนกันค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอ้โห แล้วเราต่างกันยังไงเหรอ
ตูนว่าฟอร์ดจะมีความ introvert สูงกว่า ในขณะที่ตูนจะมีความเป็น extrovert มากกว่า อย่างเวลาที่เราต้องแยกกันอย่างเงี้ยฟอร์ดไปทำงานฟอร์ดก็จะไปกินข้าวคนเดียว เที่ยวคนเดียว หรือฟอร์ดอยู่ที่ไทยก็ตามแต่ฟอร์ดก็ทำอะไรคนเดียวมากกว่า แต่ของตูนก็คือถ้าไม่อยู่กับฟอร์ดก็คือ hello my friend ชบาบานมารับหน่อย
เพื่อนดีเด่น
พลอยฟอร์ดไม่อยู่
สำหรับในมุมของผมเนี่ยความต่างกันหลักๆก็คือเรื่องของความจู้จี้เจ้าระเบียบผมเป็นคนค่อนข้างจู้จี้ โอเคแหละบางเรื่องมันจำเป็นแต่บางเรื่องมันเล็กน้อยๆอะไรเงี้ยไม่ได้ซีเรียสแต่ผมก็ยังจู้จี้บางทีเขาก็รำคาญผมขี้บ่นขี้ไปเรื่อย ก็พยายามปรับปรุงปรับจูนเข้าหากัน เราง้ออีกฝ่ายกันยังไงจริงเวลางอนก็แค่ขอโทษ เราคิดว่าเราทำอะไรผิดหรือว่าไม่ดีก็ขอโทษแค่นั้นเองเข้าไปกอด แล้วก็ดีกันแหละเราไม่ค่อยมีงอนแบบโหไม่คุยข้ามวันนะ ก็เลยไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องพวกนี้ครับ
ตูนเหรอตูนว่ามอบตัว ถ้ารู้ว่าผิดมอบตัวก่อนเลย
ใช่อ้วนเอ้ย
อย่าโกหกอย่า ขอโทษให้ความสำคัญกับ เวลาช่วงเวลาที่เรามีความสุขด้วยกันให้มากที่สุด
เราตกหลุมรักอีกฝ่ายตอนไหนเหรอก็โหมันก็ไม่รู้ตัวนะเรามารู้ตัวอีกทีก็ตอนที่ เรารู้สึกว่า เวลาเราไปไหนหรือทำอะไรเราก็จะคิดเป็นห่วง นึกถึงเขาตลอดเอ๊ะเขาจะมีปัญหาอะไรไหมไปทำงานติดอะไรไหมอยู่ห้องจะมีปัญหาอะไรเปล่าเวลาเราไปทำงานต่างประเทศเงี้ยเราไม่ได้อยู่ดูแลจะยิ่งเป็นห่วงเลย มันทำให้เรารู้สึกนึกถึงพ่อถึงแม่ ว่าเวลาที่เขารักเราอะ เราทำไมเอ๊ะทำไมเขาชอบถามนู่นถามนี่อะไรเงี้ยใช่ไหมความรู้สึกเดียวกัน ตอนนั้นเรารู้แล้วว่าเนี่ยแหละรู้สึกว่าเรารักเขาแบบจริงๆอ่ะรักไปแล้วอะไรเงี้ย
ฉันเหรอมันก็เริ่มต้นจากพอเราได้คุยกันใช่ปะฉันก็รู้สึกว่าฉันน่ะอยากรู้จักเธอมากขึ้น จนมันกลายเป็นว่าประทับใจในตัวเธอแล้ว จากความประทับใจเล็กๆน้อยๆรวมๆกันอ่ะมันก็กลายเป็นชอบเขาอยากอยู่กับเขา รู้ตัวอีกทีก็ รักเขาไปแล้วอ่ะ อยากได้เขามาอยู่ในชีวิต
ทำไมเราถึงตัดสินใจแต่งงานกับคนนี้เหรอ มันอาจจะฟังดูตลกนะเขาทำให้เรารู้สึกนึกถึง พ่อกับแม่เราอะ เราเพิ่งเข้าใจความรักของพ่อกับแม่ก็ตอนเนี้ยว่า เวลาที่เขารักลูกเขาทำอะไรสักอย่างให้ลูกอะ ทำไมเขาถึงทำแบบนั้นอะไรเงี้ยทำไมพ่อถึงขี้บ่นทำไมเขาชอบถามจู้จี้ เราเข้าใจแหละว่ามันคือเราเป็นห่วงเราก็อยากจะ make sure ว่า ทุกอย่างเขาดีเขาปลอดภัยอะไรอย่างเงี้ย มันฟังดูตลกนะ แต่จริงอ่ะมันใช่เหมือนกับทำให้เราเข้าใจความรักที่ว่าเราเป็นห่วงอีกฝ่าย ต้องการแค่เขามีความสุขอะไรเงี้ยมันเป็นยังไงเราตัดสินใจอ่ะว่า แต่งงานคนนี้แหละ อนาคตอ่ะจะเป็นไงไม่มีใครรู้นะแต่ว่าณวันเนี้ย เรารู้แล้วว่าตัดสินใจครั้งเนี้ย เราไม่มีคำถามติดค้างอ่ะ
สำหรับตูนเนาะจริงๆจริงๆมันเป็นคำถามที่ยากนะว่าแบบรู้ได้ไงว่าเขาคือคนที่ใช่ เพราะว่าก่อนหน้านี้ ตูนเคยถามหลายคนมากว่ารู้ได้ไงว่าคนที่เราเลือกคือคนที่ใช่ แล้วตูนชอบคำตอบหนึ่งตรงที่ว่ามันจะรู้ได้เองว่าเขาคือคนที่ใช่ ซึ่ง พอตั้งแต่ได้คบฟอร์ดมาก็รู้สึกว่า มันไม่ได้มีอะไรที่ ยากมันไม่ได้มีอะไรที่ซับซ้อนมันรู้ได้เลยว่า คนนี้แหละที่จะมาเป็น คนที่อยู่ข้างๆเราตลอดไปภาพอนาคตของเรามันค่อนข้างที่จะชัดเจน แล้วก็ภาพอนาคตของเขามันมีเราอยู่ในนั้นด้วยตลอด มันต้องคนนี้แล้วแหละ
Now all I need is you. All I need is you.
ใครดื้อที่สุด
หนึ่งสองสาม
<laughs> ใครชวนกินมากกว่ากัน
หนึ่งสองสาม
เฮ้ย
อันนี้ของหวานอันนี้ของคาว
ใครดราม่ามากกว่ากัน
หนึ่งสองสาม
<laughs> ใครทำงานบ้านเยอะกว่ากัน
หนึ่งสองสาม
อะไรที่ทำให้อีกฝ่ายรำคาญ มากที่สุด
เธอขี้บ่น